ถ้า ตรงตามปกหรือเปล่านะ เป็นรุ่น ที บี หนึ่งสองศูนย์ เอส เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ อันนี้เป็นเกจน้ำยาสามหัวนะคะ ที บี หนึ่งสองศูนย์ เอส เอ็ม Hose มั้ง H O S E นะคะ แล้วก็ สายเกจหนึ่งสามสี่ อาร์ สามสอง นะคะ แล้วก็น้ำยายี่สิบสอง เป็น T ที ซี วี ร้อย หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็ม แล้วก็ ที วี ซี ที ซี วี หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม เดี๋ยวจะปักลิงก์ให้นะคะ ถ้าแบบตรงปกนะ แต่ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่านะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาท มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม่มีการแกะมาใดๆ ถือว่าแพ็กเกจส่งจัดส่งรวดเร็วนะคะ นับจากวันที่ส่งนะ อ่า ให้ดูนะคะ ในกล่องนะคะ ก็จะมี การแพ็กเกจมาดีมาก ถือว่าการกระแทกมาโอเคเลยนะคะ อ่า ก่อนนะพลิกกล่องให้ดูอ่ะ เราจะมาดูกันนะคะ ว่าตรงหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงลิงก์ ถ้าตรงจะปักลิงก์แล้วก็ร้านค้าให้ไปซื้อนะคะ ก่อนนะ แกะพอแกะได้อ่ะ ตัวนี้ เป็นสายน้ำยาสามชุดนะคะ สามชุด ตัวนี้นะคะ เป็น ที บี หนึ่งสองศูนย์ เอส เอ็ม Horse นะคะ ตัวนี้จะไม่มีแพ็กเกจเป็นสายอย่างนี้นะคะ แต่ที่จริงเราสั่งแบบของ Tasco นะคะ เดี๋ยวต้องดูที่สาย มันไม่ได้ระบุไว้เลยว่าเป็น Tasco ตัวนี้นะคะ แล้วต่อไปก็เป็น Tasco ตัวนี้นะคะ ที วี ซี หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม เป็นน้ำยา อาร์ สามสอง สี่หนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวนี้ ก็ ก่อนนะ นี่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นของ อาร์ ยี่สิบสอง ค่ะ Tasco ที ซี วี หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม นะคะ หนึ่งสองศูนย์ เอ็ม โอเค เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เนาะ เดี๋ยวความยาวและรายละเอียดจะบอกอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้ สินค้าก็ได้มาครบค่ะ